ไม่เอา เอาแบบนี้ เบ็ดอันนี้ ไม่รู้ขับได้เนี่ย สบายมากเนี่ย เออ เอา
สบายมาก เขียวควักตาก่อนหลัง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาไม่ เอ้ยว่ะ อยู่ได้ตั้งคืนนะ ไม่เคลิ้มว่ะ
โอ้
อันนี้นี่นะ
ใครใส่หมวกน็อกมาวะนะ
เอ๊ะ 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 ไม่ อูมาน้อยนะ ไม่ กูเอาเข้าไปเยอะจัง ฮะ ไม่ใช่ ก็คือบ้านมีสามข้อ
กูนี่เกี่ยวเยียงหมดแล้ว
แม่ค้า วิ่งตามกันเป็นแถวมาแล้วอะ
ตามมาอู้กู
ให้เรา แต่งตัวหรู ไม่ใช่รถยนต์นะคะ คันนี้ค่ะ มาดูค่ะ เอาไป เอาไปนะ กลับบ้านก่อน หากุญแจรถไม่เจอ ใครกุญแจรถฉันไป มาจ้ะ กุญแจรถไม่มีนะคะ ฉันเจอแล้ว กุญแจรถของฉันเอง หิวก็กินข้าวได้ แป๊บนึงนะคะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว
เอาอีกแล้ว
คุณว่าเกียร์มาหลังวันแหละ
วันนี้ไป
ฝากไว้หน่อย
วันนี้ไปขึ้นพร้าว
โอ้ แรงอีกแล้ว
วันนี้ไปสอยพร้าวก่อนนะ ดีที่ไม่มีกั้ง อันนี้ถ้าใช่เลยเนี่ย กินเป็นคนเกี้ยวพร้าว
ให้เต็มไง ออกข้างมันนั่งก็มีกั้งสองตัว โอเค ฝากคนต่อไว้หน่อย เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ เดี๋ยวถ่ายเป็นบางช่วงนะ